ขอต้อนรับสู่กระแสข่าวดัง กุ้งสุธิราชหน้าเสียแสดงลิเกอยู่ดีๆ โดนชาวบ้านโวย จนทำการแสดงต่อไม่ได้ กุ้งสุธิราชวงศ์เทวัญหน้าเสียแสดงลิเกอยู่ดีๆ โดนชาวบ้านโวยจนทำการแสดงต่อไม่ได้ พระเอกลิเกดังต้องโพสต์ขอโทษ เอฟ ซี กุ้งสุธิราชหน้าเสียแสดงลิเกอยู่ดีๆ โดนชาวบ้านโวยจนทำการแสดงต่อไม่ได้ทำเอาเดือดสนั่นโซเชียล เมื่อเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้รีเทิร์นพาร์ทหก โพสต์เรื่องราวที่เกิดขึ้นยังวัดแห่งหนึ่ง เมื่อเจ้าอาวาสวัดให้มีคณะลิเกดังเล่นในงานครบรอบ ห้าสิบ ปี ของเจ้าอาวาสก่อนมีปัญหาส่งเสียงดังรบกวนชาวบ้านชาวช่อง จนเกิดการถกเถียงกันของชาวบ้านที่จะดูลิเกและชาวบ้านที่ไม่พอใจลิเกเสียงดัง จนสุดท้ายคณะลิเกเล่นต่อไม่ได้ ต้นสายปลายเหตุของเรื่องราวดังกล่าวคือ เจ้าอาวาสจัดให้มีลิเกฟรีมาให้ดู แต่ติดปัญหาส่วนหนึ่งที่เสียงดังรบกวนชาวบ้านชาวช่อง แจ้งเจ้าหน้าที่ให้ยกเลิกการแสดง จึงมีชาวบ้านส่วนหนึ่งไม่พอใจที่ไม่ได้ดูลิเก ผู้นำชุมชน เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเข้าไปช่วยไกล่เกลี่ยให้ชาวบ้านทั้งสองฝ่ายด้วย ผิดถูกในการจัดงานหรือมหรสพต่างๆ คุย เคลียร์ ให้ชาวบ้านพึงพอใจทั้งสองฝ่ายด้วย ก่อนชาวบ้านจะตีกัน โดยเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับงานวัดที่วัดจัดงานครบรอบ ห้าสิบ ปีเจ้าอาวาส มีลิเกดังกุ้งสุธิราช ทำให้ชาวบ้านทุกคนก็มานั่งดู แต่จังหวะที่วงดนตรีกำลังแสดงอย่างสนุกสนานหมู่บ้านข้างๆ ได้ร้องเรียนแล้วโพสต์ผ่านเฟซบุ๊กต่อว่าวัด แล้วให้วงดนตรีหยุดเล่นชาวบ้านมีความรู้สึกไม่พอใจอย่างมาก ชาวบ้านไม่พอใจที่ไม่ได้ดูลิเกของกุ้งสุธิราช เป็นงานครบรอบ ห้าสิบ ปีเจ้าอาวาส ซึ่งเจ้าอาวาสเป็นคนจ้างให้ประชาชนได้ดู โดยไม่ได้คิดเงินแม้แต่บาทเดียว แต่บุคคลในหมู่บ้านบางส่วนโพสต์ว่าวัดทำให้ชาวบ้านพื้นที่บางส่วนไม่พอใจอย่างมาก ด้านชาวบ้านที่ไม่พอใจลิเกส่งเสียงดังก็โพสต์ระบุว่าไม่อยู่ตรงนั้นไม่เดือดร้อนก็พูดได้ วัดอื่นยังไงไม่รู้ วัดนี้ จะงานทุกสามเดือน จัดทีเก้าวันสิบวัน ทำให้ลูกเด็กเล็กแดงนอนไม่ได้ ทำให้ชาวบ้านบางส่วนเดือดร้อนมาก อย่างไรก็ตามในเพจลิเกกุ้งสุธิราช วงศ์เทวัญได้โพสต์เฟซบุ๊กระบุว่า กราบขอโทษแฟนๆที่ตามไปให้กำลังใจกันมากมายที่วัดหัวกระบือด้วยนะครับ ที่ไม่สามารถแสดงต่อได้จนจบ เพราะถูกร้องเรียนเรื่องเสียงที่ไปรบกวนบ้านใกล้เรือนเคียงที่อยู่ติดกับวัด เราเป็นศิลปินก็ทำตามหน้าที่ที่เขาจ้างมา เราก็ทำหน้าที่ในส่วนของเราแล้ว ส่วนของบ้านกับวัดที่จัดงานก็ขอให้หาทางออกร่วมกันถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะครับ ถือว่าเป็นงานแรกที่เพิ่งเจอแบบนี้ ก็เป็นงงนิดหน่อยครับ แต่ก็ขอขอบคุณแฟนๆที่เสียสละเวลาเดินทางมาให้กำลังใจกันนะครับ ไว้พบกันใหม่งานหน้า หวังว่าคงไม่เจอแบบนี้อีกแล้วครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวค่ะ